เอาละครับทุกคน เราก็มาถึงวันที่เราจะพูดถึงเรื่องแบบประกันชีวิตกันแล้วนะครับ ไปลุยกันเลย ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะ ฮะแบบหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือแบบประกันชีวิตหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะผมตั้งชื่อสั้นๆให้มันเท่ๆไปงั้นเองนะฮะและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เราจะได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องแบบประกันชีวิตนะครับซึ่งแบบประกันแบบแรกที่ผมอยากพูดถึงเลยก็คือแบบประกันชีวิตแบบสะสมทรัพย์นะฮะซึ่งเป็นแบบที่ฮอตฮิตมากๆนะครับ แบบประกันสะสมทรัพย์เป็นยังไงแบบประกันสะสมทรัพย์ทำงานยังไงนะครับ มีลักษณะยังไงนะครับเหมาะกับใครนะครับในการ ซื้อเราควรพิจารณาอะไรบ้างเดี๋ยวจะเราจะมาลงรายละเอียดกันในคลิปนะครับไปลุยกันเลย ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเรื่องแบบประกันกันนะครับผมอยากจะพูดถึงพื้นฐานของแบบประกันก่อนอันนี้เป็นทุกแบบนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยองค์ประกอบสององค์ประกอบหลักนะครับก็คือทุนประกันชีวิตนะครับแล้วก็มูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นะครับอ่าอันนี้ผมมีผมมีตัวอย่างรูปมาให้ดูคร่าวๆนะครับก็คือมันจะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็แบ่งเป็นฝั่งหนึ่งก็จะเป็นทุนประกันชีวิตแล้วก็ฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันทุนประกันชีวิตเนี่ยจะมีมากหรือจะมีน้อยก็ได้ในกรมธรรม์นะครับอ่าเดี๋ยวดูดูสไลด์ดูสไลด์ประกอบนะครับมันจะมีมากหรือจะมีน้อยก็ได้ในกรมธรรม์นะครับเนี่ยด้านบนแบบด้านบนก็จะเป็นแบบที่ทุนประกันชีวิตมีมากนะครับส่วนแบบด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ทุนประกันชีวิตมีน้อยนะครับอ่าและตัวไอตัวทุนประกันชีวิตแล้วก็มูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เนี่ยปริมาณของมันเนี่ยเป็นการบอกได้ประมาณหนึ่งว่าแบบประกันที่เราซื้ออยู่ครับเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนแบบประกันแบบสะสมทรัพย์ที่เราจะพูดถึงก็เป็นแบบประกันที่มีฝั่งของทุนประกันชีวิตน้อยนะครับแล้วก็มูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ นะครับที่สูงกว่า ทุนประกันชีวิตนะครับก่อนที่ถ้าใครยังไม่เคยดูช่องผมมาก่อนเลยนะครับผมอยากให้ ย้อนกลับไปดูเรื่องของทุนประกันชีวิตนะครับเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ที่ด้านบนนะครับเดี๋ยวผมจะแปะแปะคลิปไว้ให้ลองย้อนกลับเข้าไปดูก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราดูแค่แบบไม่ได้ในการซื้อประกันชีวิตนะครับเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเป็น action ที่ ดีกว่าที่เราจะพิจารณาเรื่องทุนประกันก่อนแล้วค่อยมาซื้อ เอ่อประกันชีวิตนะครับนะครับสำหรับลักษณะของแบบประกันสะสมทรัพย์นะครับก็จะมีคุณคุณลักษณะก็คือคุ้มครองแบบชั่วระยะเวลานะครับก็มีระยะเวลาความคุ้มครองเนี่ยปานกลางนะครับ อ่ามีความคุ้มครองน้อยถึงปานกลางนะครับมีเงินคืนระหว่างความคุ้มครองหรือไม่มีก็ได้นะครับมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์สูงลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของแบบประกันสะสมทรัพย์นะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างแบบประกันกันเลยนะครับแบบประกันแบบนี้นะครับก็เป็นแบบที่จ่ายเบี้ยยี่สิบห้าปีนะครับเอ้ยจ่ายเบี้ยจ่ายเบี้ยสิบห้าปีนะครับแล้วก็คุ้มครองยี่สิบห้าปีนะครับ ก็หรือว่าเราก็จะเรียกมักจะเรียกแบบประกันแบบนี้ว่า สิบห้าทับยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้าทับสิบห้า นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันในตลาด นะครับอ่าใน โจทย์ตัวอย่างเนี่ยกำหนดว่าเป็นผู้ชายอายุ สามสิบ ปีนะครับ จ่ายเบี้ยประกัน หนึ่งแสน บาทนะครับ ได้ความคุ้มครอง เอ่อเนี่ยครับจ่ายเบี้ยประกันตรงนี้นะ หนึ่งแสน บาทนะฮะได้ความคุ้มครอง หนึ่งล้านสามแสน บาทนะครับ ข้อสังเกตของเรื่องความคุ้มครองนะครับนะผลประโยชน์กรณีเสียชีวิต อันนี้คือความคุ้มครองหรือว่าทุนประกันเนี่ยเป็นคำเดียวกันหมดเลยนะฮะ ข้อสังเกตของ ของเรื่องนี้ก็คือเนี่ยครับ มันจะมีช่วงที่ ความคุ้มครองมันเพิ่มขึ้นเห็นไหมแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ตันอยู่ที่หนึ่งล้านหกแสนนะครับ อ่าต้องบอกว่ามันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับ มันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ แต่มันจะไม่ลดลง นะครับ ไม่มั่นใจมีหรือเปล่าแบบที่ลดลง แต่ผมไม่เคยเห็นนะฮะ มันจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ อ่าอันนี้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง point นะครับของผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะครับ หรือทุนประกันนะครับ ส่วนเบี้ยประกันเนี่ย อันนี้เราก็จะ fix ยาวไปเลย สิบห้า ปีนะครับ อ่าอันนี้ หนึ่งแสน ก็คือ หนึ่งแสนสิบห้า ปีนะครับ แล้วในระหว่างที่จ่ายเบี้ยประกันในระหว่างที่สัญญาให้ความคุ้มครองอยู่ครับ เราก็จะได้รับเงินคืน หรือไม่ได้รับเงินคืนก็ได้นะครับ คืนเอ่อปีละหมื่น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความคุ้มครองนะครับ ก็คืนไปเรื่อยๆนะครับ ยันปีสุดท้ายเลย ปีสุดท้ายก็คืนมาเต็มจำนวนนะครับ หรือ หนึ่งล้านห้าแสน บาท นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายเนี่ยก็คือ เอ่อ ไม่รู้มองเห็นกันไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมซูมให้ นะฮะ ช่องสุดท้ายก็คือมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะฮะ เนี่ยฮะ มูลค่าเวนคืน มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์เนี่ยก็คือเมื่อเราปิดกรมธรรม์เนี่ยเราก็จะได้เงินก้อนตรงนี้ออกมานะครับ เป็นเงินสด ซึ่งโดยปกติแล้วอ่ะในช่วงแรกๆของสัญญานะครับ ตัวเนี้ยก็จะมีมูลค่าต่ำกว่าเงินที่เราจ่ายไปเสมอ หรือพูดง่ายๆก็คือขาดทุนนั่นแหละฮะ อ่า นะครับ เดี๋ยวผมลองนะ ปีแรกนะครับ เบี้ย หนึ่งแสนใช่ไหมครับ จ่ายไปสองปีนะครับ สองแสนแล้วนะฮะ แต่ว่าถ้าปิดกรมธรรม์ออกมาก็จะมีเงิน เอ่อ ประมาณ ห้าหมื่น บาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์ ก็ดูเลยครับว่าปีไหนเนี่ยมันปิดเท่าไหร่นะครับ แล้วปีไหนคุ้มปีไหนไม่คุ้มก็ดูตารางประมาณนี้ ข้อสังเกตนิดนึงนะครับ ของแบบประกันแบบสะสมทรัพย์มานะครับ ก็คือเราจะเห็นว่าตรงเนี้ย มูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะครับ ตรงเนี้ย ขาดทุนขาดทุนตลอดเลยนะครับ จนมันไปคุ้มทุนนะครับ ตอนที่เราอายุ สี่สิบแปด นะครับ อันนี้ผมคำนวณไว้อีกหน้าหนึ่งนะ ตอนที่เราอายุ สี่สิบแปด หรือว่าปีนี้นะครับ มันถึงจะเริ่มคุ้มทุนนะครับ อ่า เนี่ยครับ ล้าน หนึ่งล้านสามแสน บวกกับก้อนนี้นะครับ สองแสน กว่าบาทนะครับ ก็ถึงจะเกิน หนึ่ง หนึ่งล้านห้าแสน ที่เราจ่ายเบี้ยไปนะครับ ข้อสังเกตเลยก็คือว่าเราจะเห็นว่าผลประโยชน์กรณีเสียชีวิตนะครับ ที่เราทำไว้วันแรกนะครับ มันประมาณ สิบ เท่าของเบี้ยประกันนะครับ เนี่ยนะครับ ล้านสาม แล้วก็เบี้ยประกันประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ สิบ สิบ เท่านิดๆ สิบสาม เท่านะครับ ตอนที่มันโตไปก็ยัง สิบ เท่ากว่าๆอยู่นะครับ คือเรา คือเราต้อง เราต้องค่อนข้างจะมั่นใจ มั่นใจมากๆว่าในระหว่างเนี้ย ในระหว่างที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยฮะ เราอาจจะไม่ต้องการความคุ้มครองเยอะ เยอะไปกว่าจำนวนความคุ้มครองตรงนี้แล้วนะครับ เราถึงจะเลือกใช้แบบประกันแบบนี้ได้นะครับ ซึ่ง เอาจริงแล้วผมว่าน้อยคนนะ ผมว่าน้อยคนที่จะเข้าเกณฑ์นี้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เวลาซื้อไปแล้วนะครับ เวลาผ่านไปมีลูก อาจจะไม่ได้มีคนเดียว อาจจะมีสองคน สามคนอะไรอย่างนี้ด้วย อาจจะซื้อบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ความคุ้มครองมันก็จะแบบ ไหลไปไปค่อนตัวเลขจะไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ กลับไปดูเรื่อง เอ่อ ทุนประกันได้นะครับ การหาทุนประกันได้ แล้วพอเราเราจะพอเห็นภาพแหละว่าเฮ้ยตัวเลขตัวเลขที่เป็นไปได้เนี่ยของทุนประกันเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่นะครับ ข้อสังเกตมีอยู่ประมาณนี้ ถ้าชัวร์ว่าความคุ้มครองเท่านี้พอซื้อได้นะ แต่ถ้าไม่ชัวร์เนี่ยผมคิดว่า อาจจะลองอาจจะต้องลองดูแบบประกันชนิดอื่นนะครับ อืม หน้านี้ก็ อ่านคร่าวๆประมาณนี้ อ่านไม่ยากครับในในแบบในแบบก็ก็มีก็มีหน้าเออจะเป็นหน้าอีกแบบนะครับเขาเขาไม่ได้เขาไม่ได้เขียนมาให้แบบนี้นะฮะ จะเป็นหน้าอีกแบบแต่ว่าก็ ไม่ต่างกันเยอะนะครับ นะครับ ข้อสังเกตนะครับ แบบที่พูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ ความคุ้มครองค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับเบี้ยที่จ่ายนะครับ แล้วกว่าจะคุ้มทุนนะครับ ตอนที่เราอายุ สี่สิบแปด เนี่ยเนี่ยฮะ ได้คืนมาสองก้อนนี้นะครับ ได้มาล้านห้านิดๆนะครับ ในขณะที่เราจ่ายเบี้ยทั้งหมด หนึ่งล้านห้าแสน นะครับ ก็ เป็นเวลาประมาณ สิบเก้า ปีเลยนะครับ สิบแปด สิบเก้า ปีเลย กว่าจะคุ้มทุนนะฮะ ก็นานอยู่นะครับ ส่วนที่เป็นกำไรเนี่ยครับ ก็ ก็คือส่วนที่เป็นเงินคืนนั่นแหละ อันนี้ อันนี้คือจาก จากโจทย์ข้อนี้นะฮะ จะเห็นว่าเนี่ยเราจ่ายเบี้ยล้านห้าใช่ไหมฮะ อ่า เงินคืนงวดสุดท้ายเนี่ยล้านห้า ซึ่งมันเท่าทุน แต่ว่าส่วนที่เป็นกำไรเลยก็คือ ก็คือส่วนนี้เงินคืนทุกปีทุกปีนะฮะ สำหรับแบบนี้นะฮะ แต่ แต่ละแบบไม่เหมือนกันเนาะ บางแบบก็อาจจะเงินคืนน้อย แต่ว่า เอ่อ ปีสุดท้ายที่เขาคืนมาให้ก็อาจจะเป็นตัวเลขที่แบบ เออ เราเห็นเงินก้อนอยู่นะครับ ก็ควรที่จะพิจารณาทุนประกันประกอบด้วย เอ๊ะ เหมือนเมื่อกี้ผมพูดหมดแล้วเนาะ เหมือนเมื่อกี้ผมพูดหมดแล้วนะครับ เรายังไม่ลงรายละเอียดเยอะเกินไปนะฮะ ข้อที่ ข้อที่ห้าเนี่ยครับ ก็เป็นการลงทุนที่การันตีผลตอบแทนนะครับ โดยปกติเนี่ย บริษัทประกันชีวิตเนี่ย ก็จะเอาเงินที่เรา ที่เราซื้อประกันนะครับ เงินส่วนที่เหลือที่เขาต้องเอาไปลงทุนนะ เขาก็จะมักจะเอาไปลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลนะครับ ซึ่งความเสี่ยงต่ำมาก ต่ำที่สุดแล้วในสินทรัพย์ทุกคลาสนะฮะ ก็ถือว่าแทบจะการันตีเลยนะครับ ใน ใน ในผลตอบแทน แต่ถ้าเรามองเป็นการลงทุนเนี่ย เราก็ควรจะเอาไปเทียบกับอย่างอื่นด้วย ว่า ว่าเราควรจะใช้ Product ตัวนี้หรือเปล่านะครับแบบประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับ นะครับมาถึงคำ คำถามยอดฮิตว่าแบบประกัน แบบเนี้ยเหมาะกับใครนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีอยู่สามกรณีที่ผมนึกออกแล้วควรจะ ควรจะเข้าสามเงื่อนไขเนี่ยพร้อมกันด้วยนะครับเงื่อนไขแรกก็คืออาจจะไม่ต้องการทุนประกันหรือต้องการทุนประกันน้อยนะครับเงื่อนไขที่สองก็คือต้องการการันตีผลตอบแทนนะครับเงื่อนไขที่สามลดหย่อนภาษีไอไอเรื่องเงื่อนไขที่สามเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่เราอาจจะ ไม่ต้องเอาเข้ามาในเงื่อนไขด้วยก็ได้นะครับอาจจะซื้อหลังจากนั้นก็ได้แต่ว่าต้องบอกว่าเงื่อนไขแรกเนี่ยครับอันเนี้ยเงื่อนไขแรกกับเงื่อนไขที่สองอันนี้ซีเรียสนะครับถ้าเข้าสองเงื่อนไขเนี้ยก็ พอจะซื้อแบบประกันชนิด สะสมทรัพย์ได้แล้ว มันบอกไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นช่วงอายุเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ดูเงื่อนไขเนี่ยครับ เอ่ออาจจะบอกได้ประมาณหนึ่งว่าคนที่อายุน้อยอาจจะไม่เหมาะเพราะว่ามันมีความเป็นไปได้สูงเลยที่ที่ทุนประกันในระหว่างช่วงที่แบบ เขาอายุเยอะขึ้นและทุนประกันมันอาจจะจำเป็นเยอะขึ้นนะครับในการซื้อประกันแบบชนิดสะสมทรัพย์แบบนี้ทำให้ ทำให้เมื่อเขาต้องต้องซื้อทุนประกันชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับมันต้องใช้เงินอีกเยอะเลยนะครับมันก็เป็นข้อจำกัดข้อหนึ่งสำหรับแบบประกันแบบสะสมทรัพย์นะครับ ก็เราก็น่าจะพอเห็นภาพนะครับว่าแบบประกันแบบสะสมทรัพย์เนี่ย ทำงานยังไงใช้ยังไงแล้วก็เหมาะกับใครนะครับ ก็ลองเอาไปตัดสินใจดูว่าปีนี้ถ้าสมมุติว่าเรามีแพลนจะซื้อประกันนะครับลองเอาไปตัดสินใจดูว่าแบบประกันที่ที่เอาเข้ามาเนี่ยครับเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็ พิจารณาดูว่า เอ่อโจทย์ของเราอะครับมันเหมาะกับแบบประกันชนิดนี้หรือเปล่านะครับสำหรับแบบประกันแบบสะสมทรัพย์วันนี้ก็ เนื้อหาก็มีเท่านี้นะครับสำหรับตอนต่อไปเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันเลยว่าจะเป็นแบบประกันแบบไหนนะครับก็ติดตามต่อได้ในตอนหน้านะครับแล้วถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe นะครับหรือว่ากดแชร์นะครับกดแชร์ไปด้วยก็ได้นะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมกันมาจนถึงตอนนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ